War Robots Test Server 2.9, 13, Platform, Android Test Server will be open on April 15th, 16th from 7 to 10 p.m. in the next time zones, GMT, UTC, Universal Time Coordinated, EST, Eastern Standard Time, PT, Pacific Time, and JST, Japanese Standard Time. This results in a total of 6 test sessions. Attention! From this test on, all content will be set to level 8. It is the most optimal level to test the balance changes. All stats are level 8. What's new? Pin, damage 1756 changed 1980, Pinata, 16 missiles changed 19 missiles, damage 979 changed 900. Tulumbas, damage 1756 changed 1880, Orkan, damage 979 changed 1130, Punisher, damage 254 changed 280, Punisher Mk2 to 380 changed 420, Gekko. New model and damage increase, 1469 changed 1770, Prototype Dash_I, LVL8, 2 medium slots, HP 118,000, speed 58 km per hour, ability cooldown 5 second, Prototype Dash_2, LVL8, 3 medium slots. HP 118,000, speed 44 km per hour, ability cooldown 12 second, physical shield HP 59,000, Prototype Dash_3, LVL8, HP 149,000, 3 medium slots, speed 37 km per hour, ability cooldown 15 second. Physical shield HP 149,000. Follow Facebook link below video. Enjoy, everyone.
สำหรับวันนี้ครับ Test server 2.9 นะครับ วงเล็บ 13 รายละเอียดนะครับ เป็น หุ่น prototype ทั้ง 3 ตัวครับ นี่นะครับ ตามที่เห็นครับ ลงสีเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นMark 3 นะครับ เป็น Dash 3 นั่นเอง สีออกเป็นโทน น้ำเงินเข้มครับ ออกเทาๆนะครับ แล้วก็เป็นน้ำเงินม่วงๆครับ นะครับ น้ำเงินกับสีม่วง ออกเป็นสีม่วงเลยนะครับ ส่วนใหญ่เป็นสีม่วงนะเป็นน้ำเงินนะครับ แล้วก็ ตามที่เห็นนะครับ โลด้านข้างนะครับ โอเค เดี๋ยวผมอธิบายเกี่ยวกับ Prototype Dash 3 นะครับ ค่าพลัง HP ในเวอร์ชันนี้ครับ เลเวล 8 149,000 ครับ speed 37 ไมล์นะครับ cooldown 15 วิ แล้วก็มีโล่ป้องกันนะครับ 149,000 นะครับ โล่ก็ด้านซ้ายตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นโล่เพียงใบเดียวเลยนะครับ เป็นชิ้นเดียวนะครับ ตัวนี้เป็น Dash นะครับ Dash Mark II ครับ รู้สึกว่าเหมือนจะเปลี่ยนสีใหม่ไหมนะครับ ดูเป็นสีฟ้ามากขึ้นนะครับ ครั้งที่แล้วดูจะเป็นออกสีน้ำเงินนะแต่คราวนี้เป็นออกฟ้าๆนะครับ ตัว Mark II นะครับ Prototype Dash 2 นะครับ เลเวล 8 ค่าพลัง HP 118,000 speed 44 ไมล์ cooldown 12 วิ แล้วก็มีโล่พลังงานนะครับ โล่พลังงาน 59,000 นะครับ ตัวนี้ครับ ก็มี 3 สล็อตนะครับ เรามาดูตัวเล็ก ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวเล็กหรือเปล่านะครับ แต่ว่าค่าพลังเท่ากัน อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ตัวเล็กนะครับ เป็น Prototype Dash 1นะครับ เป็นตัว Mark 1 นะครับ แต่ว่ามี2สล็อตนะครับ ค่าพลัง HP นะครับ เท่ากันกับตัว Dash 2 ครับ 118,000 แต่ว่า speed นั้นเร็วกว่านะครับ ก็คือ 58 กิโลเมตร 58 ไมล์นะครับ แล้วก็ cooldown เพียง 5 วิเท่านั้นนะครับ แต่ว่าไม่มีโล่ป้องกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโล่พลังงาน หรือว่าโล่แบบธรรมดา เดี๋ยวเรามาดูครับ สีสันรู้สึกว่าเหมือนครับ เนี่ยครับ ออกเป็นโทนสีแดงนะครับ แล้วก็ผสมด้วยสีเหลืองๆนะครับ มี2สล็อตนะครับตัวนี้ครับ โอเคเดี๋ยวเราไป ทดสอบกันครับในการทดสอบครั้งนี้ครับ ใช้ทองถึง 5,000 เลยครับ ต้องบอกว่าแพงมาก ครับตัวละ 5,000 เลยครับ คราวนี้ผมจะมาพูดถึงรายละเอียดในการ test server วันนี้ครับ มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับเกี่ยวกับอาวุธครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอาวุธดีกว่านะครับแต่ละชิ้นนะครับ เดี๋ยวเราเริ่ม ที่หุ่น มันเป็นอาวุธช่องเบานะครับเดี๋ยวเราเริ่มที่ อาวุธที่เปลี่ยนแปลงนะครับ อันนี้เลเซอร์นะครับโอเค พินครับ Pinata นะครับ Pinata นั้นนะครับ missile 16 ลูกนะครับเพิ่มขึ้นเป็น19 ลูกเลยครับรอบนี้ครับ แล้วก็ damage นะครับ จาก 979 ต่อลูกนะครับ เปลี่ยนเป็น 900 ต่อลูกนะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมลอง จัดใส่เลยนะครับ เลเวล8นั้น 900 เนี่ยครับ โอเครายละเอียดยังเป็นเท่าเดิมนะครับแต่ว่าเพิ่มกระสุนเพิ่มลูก missile ครับเพิ่มลูก missile จาก 16 ลูกครับเพิ่มขึ้นเป็น 19 ลูกเลยครับ อัดมาให้เต็มครับ แล้วก็ มาที่พินครับ จรวด หัวเข็มนะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับเพิ่ม damage นะครับอย่างเดียวครับไม่ได้เพิ่มลูก missile นะครับ damage นะครับ 1,756 เพิ่มขึ้นเป็น 1,980 นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรูปทรงนะครับ นะครับรูปทรงก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง สีสันนะครับ เมื่อก่อนเป็น พินนะครับจะมีหัวโผล่นะครับหัว missile โผล่เข้ามา สี่ลูกนะครับเป็นหัวแหลมๆนะครับเป็นเหมือนหัวเข็มนะครับ ส่วน Pinata นั้นครับเป็นแพ็กเกจกล่องสีแดงนะครับ รอบนี้มีฝามาปิดนะครับเป็นฝาสีขาว ด้านท้ายนะครับหัวกับท้ายเป็นฝาสีขาวเลยครับแต่ว่าแพ็กเกจกล่องยังเป็นสีแดงอยู่นะครับ โอเค คราวนี้มาที่ จรวด อีกอันหนึ่งนะครับ เดี๋ยว เป็น คอสแซกก็แล้วกันนะครับ ครับเริ่มจาก Tulumbas ครับ Tulumbas เพิ่ม damage ครับ จาก 1,756 เป็น 1,880 นะครับ 1,880 มี 8 ลูกเท่าเดิมนะครับ Organ Punisher โอเค มา เดี๋ยวผมไล่ไปทีละชิ้นนะครับ ออร์แกนครับ จรวดฝาเหลืองนะครับ จรวดฝาเหลืองนั้นนะครับ เพิ่ม damage ครับจาก 979 ต่อลูกนะครับเพิ่มขึ้นเป็น 1,130 ต่อลูกนะครับ แล้วก็คราวนี้ครับมาที่ ปืน Punisher ครับเป็น Punisher เอาเป็นตัว MK2 ก่อนนะครับ MK2 Punisher นะครับ เพิ่มค่า damage จาก 380 เป็น 420 นะครับตามที่เห็นเลยนะครับ แล้วก็ Punisher แบบ ธรรมดาครับ Punisher แบบธรรมดานั้นนะครับเพิ่มขึ้นจาก กระสุนนะครับ254ครับเพิ่มขึ้นเป็น280นะครับ โอเคแล้วคราวนี้สุดท้ายครับ สุดท้ายของอาวุธนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงในการ test server ในวันนี้ก็คือเลเซอร์ครับ นี่เลเซอร์ครับ เลเซอร์นั้นครับ เพิ่มค่า damage นะครับ จาก 1,469 ครับเป็น 1,770 นะครับ เนี่ยครับเพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดู รูปร่างนิดนึงครับของ เลเซอร์ครับ เลเซอร์นั้นนะครับก็ เพิ่ม ไม่ใช่เพิ่ม เป็นการดีไซน์เพิ่มเติมนะครับให้เลเซอร์นั้นดูเหมือนกระบอกใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็มีค่า damage ที่ รุนแรงนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ นะครับสำหรับรายละเอียดการ ทดสอบระบบในวันนี้ครับก็มี อาวุธนะครับก็คือมีพิน มี Pinata Tulumbas Orkan Punisher Punisher MK2 แล้วก็ Gekko นะครับก็คือเลเซอร์ นอกนั้นนะครับก็มี prototype 3 ตัวนะครับ เป็น prototype 3 ตัว ผมพามาดูลีโอนะครับ รู้สึกว่าปืนกลนะครับ ปืนกลหนักด้านบนครับเนี่ยครับ ไม่ได้บอกนะครับว่ามีในการ test server รอบนี้ครับ นะครับคาดการว่าอัปเดตรอบหน้าครับปืนกระบอกนี้ครับ น่าจะนะครับน่าจะเปิดตัว ในการอัปเดตในครั้งต่อไปคาดว่าน่าจะได้ใช้กันแล้วนะครับ เพราะว่าในการ test server รอบนี้ไม่ได้บอกนะ